จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋คนเก่งเหรอคะ เอ้ย นั่งโต๊ะสบายเลย คุณตาคุณยายเห็นแล้วชื่นใจเลยค่ะนี้ อุ้ยปากกว้างเลยพ่อใหญ่ คุณหมอและภรรยาท่านส่งโต๊ะมาไว้ตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะคะแม่เกียงได้เอามาให้กับพ่อใหญ่นั่ง โอ้นั่งจริงๆด้วยชอบนั่งนี่น่าภรรยาคุณหมอว่าแมวท่านชอบนั่งนะคะก็เลยเอามาให้พ่อใหญ่นั่งพ่อใหญ่ก็นั่งจริงด้วย น่ารักมากๆเลย ครับเนี่ยกลางคืนขังไว้ ขังไว้จะได้ไม่ทะเลาะกันครับครับครับมาลูกมา อ่ะออกมาออกมา ออกมา อืม จะได้ไม่ทะเลาะกัน เออเก่งมากเก่งมาก รับเล็บรับเล็บ ปังปังว่าไงลูก กินข้าวหมดชามเลย ใส่อาหารเปียกไว้ให้กินหมดเลยเหรอลูกฮะ ปังปัง ปังปังเอ้ยปังปังชอบอยู่กระบะทรายเขาดูเหมือนจะปลอดภัยนะ อุ้ยหาวก่อนแม่ เขาคงจะคิดว่าในนี้ปลอดภัยที่สุดนะลูก นะ จ๋าลูกจ๋า จ๋า ดูมือแม่เหรอคะ ดูมือแม่ ไปดูไปดูที่ข้าวหลามอยู่ไหนข้าวหลามอยู่ไหน ข้าวหลามนอนในนี้นะคะ ออกมาละข้าวหลามมาลูกมา ข้าวหลามเอ้ยอยู่ไหนลูก เดินไปทางไหนแล้วเมื่อกี้ จ๋ามานี่มาหาแม่มา มาไปทางนี้มาลูกมาหาแม่เอ้ยเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยค่ะ ข้าวหลามเก่งมากๆลูกอ่ะอ่ะมามามาอันนี้ไหม อึบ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 อืม อึบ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 คนเก่งแล้วคนเก่งนะ อืมข้าวหลามน้อยของแม่เนี่ย อืม น้องน่ารักนะคะ ไม่โวยวายนะคะ ทั้งที่เขาไม่เคยถูกขังนะคะ เขาถูกเลี้ยงปล่อยมาตลอด ไม่เคยถูกขัง แต่ก็ไม่โวยวายเลยนะคะ อืม เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะ เดี๋ยวกินข้าวนะคะ เด็กๆกินข้าวกันนะคะ เริ่มไม่ค่อยเครียดแล้ว เริ่มผ่อนคลายแล้วนะคะ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่รอขึ้นนะ ฮะ เรานั่งโต๊ะอ่ะ ฮะ แบ่งกันนั่ง แบ่งกันนั่ง นั่งด้วยกันก็ได้ โต๊ะมันใหญ่ เอามาหลายอันก็เต็มห้องไง เออ เออ นั่งรอตรงนี้ก่อน อืม เดี๋ยวน้องก็จะออกไปละ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ขึ้นนะ สวัสดีค่ะก่อน เด็กน้อยมานี่มา เล่นเปนอนเปใหญ่เลย สวัสดีค่ะก่อน ใบตาล ใบตาลเอ้ย อันนั้นอันนั้นอันนั้นมาเล่นเป เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ คนเก่งเหรอคะ ใบตองหายไปไหนคะ ใบตองหายไปไหน เอฟซีถามหาว่าสองใบหายไปไหน สองใบอยู่ดีมีสุขนะคะ สบายดีนะคะ แต่ตอนนี้ใบตองไม่รู้หายไปไหน <laughs> ใบตองหายไปไหนไม่รู้ แม่เขาก็คอยนี่ลูก คอยดูลูกตามลูก เอ้ยเก่งจังเลยลูก นอนเป เอเอเหรอลูก นอนเปเอเอล่ะคะ เอเอ เอเอ เก่งจังเลย โตเป็นสาวแล้วนะเนี่ย หนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ นอนเปด้วยนะคะเนี่ย น่ารักมากๆเลย ใบตองหายไปไหนลูก ฮะ ใบตองหายไปไหนคะ ไปตามหาใบตองกันดีกว่าเนาะ ใบตองอยู่นี่เอง <laughs> ใบตองทำอะไรฮะ นั่งอยู่กับโอ้สาวอบต มีหอมน้องด้วย หยอกมีหยอกมีหยอกกันเบาๆเด็กๆสบายดีนะคะ แต่ใบตองเนี่ยเขาจะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะชอบตาแฉะ ตาแฉะแม่ก็ต้องเช็ดตลอดเลยนะคะตาก็จะแฉะ กินข้าวเก่ง เด็กๆอยู่กัน ครบนะคะ สมศรี ขวัญข้าวป้าก๊วย ต้นหอมผักชี แม่ลูก ข้าวนึ่ง จ้าต้นหอมจ้าลูกจ้า จ้า ป่ะป่ะป่ะ มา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 โอ้แตงไทยเหรอลูกมาลูกมา แตงไทยเหรอคะ รับเล็บรับเล็บอ่ะรับเล็บซะรับเล็บซะ เวลาแม่มาชอบรับเล็บให้ดีใจ จ้า จ้าแตงอ่อนเหรอลูก แตงอ่อน แตงอ่อนเหรอลูก อืม อืมอืมจับมือจับมือจับมือ <laughs> นี่เขาอ้อนอ้อนมากจ้าจ๋า จ้า แตงอ่อนแผลหายดีแล้วนะคะไม่เป็นไรแล้วนะคะ น้องแข็งแรงดีนะคะ แผลหายกันหมดแล้วทั้งแตงอ่อนสาวตอแตงล้านนะคะ อ้วนขึ้นนะเราอ่ะฮะ อ้วนขึ้นนะเราอ่ะ เขาอยู่ในบ้านบ้านทาวน์โฮม อันนี้แม่ยื่นกล้องไปแอบถ่ายนะคะเนี่ย ยื่นกล้องไปแอบถ่ายเขา <laughs> ไม่ให้เห็นตัวแม่นะคะยื่นแค่กล้องไปถ่ายเขานะเนี่ยอย่าตบแม่นะ อย่าตบมือแม่นะลูกแตงโม แตงโมเอ้ยไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เวลาต้องย่านแม่เด้อ ไม่ต้องย่านแม่เด้อลูก สงสาร เจ้าแม่สามสี เจ้าแม่สามสีเหรอลูก ผักกาด ผักกาดเหรอลูก สมใจน้อยของแม่ สมใจน้อย มะลิน้อย จ้า จ้า รับแดดเหรอคะลูก รับแดดอ่อนๆนะลูก อ่า รับแดดอ่อนๆเหรอคะ โอ้ยคนเก่งของแม่เหรอลูก เก่งเหรอคะมะลิน้อยของแม่ อืม เก่งอ่ะลูก กัดกัดกัดอืมมะลิชอบกัดมือแม่ จ้า แม่รักหนูนะคะ น้ำตาล น้ำตาล ข้าวกล้อง กะหล่ำ เทาเทา โชกุน ส้มส้ม ข้าวสวยใหม่ๆอยู่ใต้ ใต้เตียงหรือเปล่า ใหม่ๆอยู่ใต้เตียงลึกเลย สมชาย แม่ไฝ ลุงปุ้น ข้าวปั้น ข้าวสุก สุกเอ้ย ข้าวตัง จานตัง น้ำข้าว ข้าวเหนียว ข้าวต้ม เด็กๆสบายดีกันทุกคนนะคะ สามใบเถานี่ก็แสบซน เต็มเลยเดินมากัน สามใบเถา พี่กี้พี่โป้ เล่นในบ้านพี่โป้กันดังกุกกักกุกกักกุกกัก ใบบุญมานี่ลูกใบบุญมานี่ลูกมา ใบบุญจ๋า เขาแสบมากเลยนะคะเนี่ยเขาจอมแก่นมากเลยใบบุญ ใบบุญจ๋า แก่นมากแก่น เอาตัวรอดเก่งมากเลยนะคะ คุณปลาย เออพี่กี้อย่าทำน้องลูกกี้ กี้อย่าทำข้าวจีทำข้าวจี แน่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  <laughs> ข้าวจีอ่ะพาน้องวิ่งรอบบ้านเลยโอ้ย อย่างนี้แหละค่ะทั้งวัน วิ่งไล่กันข้าวจีก็จะมาแต่เช้า เย็นก็จะกลับบ้านเขา แล้วเช้าเขาก็จะมา มารอหน้าบ้านแต่เช้า โคมคามโคมคามโอ้ย แค่นี้ก่อนนะคะ กับบรรยากาศดีๆ ดูดูดูวิ่งวิ่งวิ่งดูวิ่งดูวิ่ง วิ่งไล่กัน แม่ดำถ่ายลงแล้วนะคะ ดูในคลิปนะมีแม่ดำอยู่นะคะแต่แป๊บเดียวแม่ดำรีบไปอยู่ใน ลงไปอยู่บ้านหมาซะก่อนก็เลยไม่ถ่ายต่อ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ